เดินลมเดินกินลมชม ชายหาด เดินกินลม ชมทะเล สวัสดีครับพี่น้องครับทุกคนทุกคนเด้อตอนนี้เดินทางอยู่ เที่ยวทะเลอยู่ฐานทัพเรือสัตหีบ พาภรรยามาพักผ่อนสมอง ตอนนี้ยังชมไปเรื่อยๆ จักหน่อยสิพากันไปกินกุ้งกินหอยกินปูกินปลาแล้วล่ะ เห็นว่าทะเลครับผมสวยมากเลย บ้านเรามีแต่ภูเขาบ้านเพิ่นมีแต่ทะเล
ตาเตรียมกำลังมาเที่ยวทะเลแสมสารเอ้ยไม่ใช่สัตหีบ
เป็นคนบอกนะ
นี่ กำลังพาตามาเดินซื้อของกิน ตาจะกินอะไร ไปเลย พ่อเดินไปเลยแล้วหนูจะตาม ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมง ตาเตรียมกำลังอยู่สัตหีบ เอาไทยหรือลาวพอผัก
ไปเล่าเลย
ไทยหรือลาวสองภาษา
จ๋าเลย รับสับเลย
ทับศัพท์เลย ใครฟังไม่ออกก็เข้า Google เด้อ โอ้ มีของกินเด็กๆ น่าซื้อเลย กินแนวใดล่ะพ่อ
เดี๋ยวใจเย็น
เดินเล่นกัน
เดิน
หนูจะเป็นตากล้องให้
เล่นๆก่อน
ไปเลยครับ
เที่ยวทะเลเที่ยวทะเล
อันนี้ช่องพ่อเนี่ย วันนี้ตาเตรียม มาจากร้อยเอ็ดมาเที่ยวสัตหีบนะเนี่ย ตลาดนัดริมทะเลฮะ บรรยากาศดีดี อัดคลิปให้ตา
นี่บ่
อีหยังนั่นน่ะ
โอ้ยเขากินบ่เป็นหรอกมึงแม่
ปลาหมึกสดเหรอ ปลาหมึกดิบ ปลาหมึกสดแบบดิบเลย จิ้มซอสเลย ปลาหมึกสดๆจิ้มซอส กินสดๆแล้วใส่ซอสเลย จะซื้อ ไปนั่งกินหรือจะไปกินร้าน
ซื้อไปนั่งกินว่าซั่น
ร้านมันอยู่ริมนี่ไหมนี่เห็นบ่มันเปิดไฟอยู่นี่ ร้านจอดรถ แต่คนมันหลายต้องถ่าคิว
ไปซื้อไปกินดอก
เดี๋ยวซื้อเอาปะ มีรถฟู้ดทัสด้วย
ครับ
วันนี้เป็นวันแรงงานคนเยอะมากเลย ร้านอาหารก็เต็มที่พักก็เต็ม ไปไหนก็ไม่ได้กินเลยต้องฝากท้องที่เซเว่น โอ้ยพ่อฮอทดอกใส่กรอกเอาบ่น่ะ พ่อจะกินหยัง มีใครกินบ่
เอาเท่าไหร่ครับ